36.2 ครับ
โอ้
เอานั่นมาดิเร็วมา
กดทำไมกดทำไมกดทำไมมือใหม่ ยิงใหม่พ่อยิงไม่ยิงผ่านไม่ใหม่เนี่ย
มันยังไม่เรียก
มันใกล้ๆอย่าไปกลัวแกดิ มือสั่นเลยหาเอ้ย
36.0 ครับ
ลดลง
อยู่ข้างหลังนะคะ
พ่อยืนตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้เลย คนนับไม่ถูกหรอกเพราะว่าหมดไปเรื่อยก็เอาเข้ามาเรื่อย วางตรงนี้
20 ถุงให้น้องไปศึกษาไปก่อน ศึกษา
แป๊บนึงเอา20นี่ก่อน เนาะ5 แถว5 แถว 5 แถวก็1 ถุง ไอ้โรถมาเครื่องมานี่ อย่าไปมาไม่ได้แค่นี้จะดีแล้ว เต็มตาทั้งหมดแล้ว
ลงวันที่2ไป
เขาบอก
ถ้าบอกก่อนได้ป่ะ
เขาบอกเลย
ใส่ได้เลย
ใส่ข้างหน้าใส่ข้างหน้า
ข้างหน้าเลย
วางเบาะหน้าได้
หน้ามันติดตัวครับ
นี้